แก้แต่เก่าฝึกเดาต้นไม้
จอมยุทธไม่เคยหลับไหลจอมยุทธซ่อนอยู่ทุกหนทุกแห่ง และเราคือเราจอมยุทธที่เหลือรอด
นอนแบบจอมยุทธมีเตียงไปทำไมสายไฟก็พอ ฝึกแน่ฝึกเตะเมีย แน่ แน่ ฝึกเตะผัวค่ะนี่กับดึงไล่แก่นี่เตะไข่
ไม่ต้องแดกเหล้ากูก็เมาได้นี่เฮ้ยมึนดีจัง
ฝึกมองเต้าสาวในห้างชุบชุบชุบ
นี่ฝึกนี่เลยการเมียเตะไข่นี่ไข่กูทนทานนี่
การฝึกกล้ามขาส่วนน่องนี่ ซอยยิกซอยยิกยกธรรมดามันเฉยไปแล้วนี่แต่ยกแล้วหมุนไปด้วยแบบนี้
โคตรเครียดเลย
สนุกดีจังเลย เครื่องนี้สนุกดีจังเลย
โอ้โหฝึกอะไรครับเนี่ย
กูคันไอสัตว์ถ้าหงเหินห่วง
เขามีแต่เหินหาวไอสัตว์
มีแต่ห่วงเอาไปก่อน
นี่ในการฝึกเป็นนักเลงนี่ฝึกเดินชนไหล
เฮ้ยว่าไงเก่าวะเฮ้ยว่าจ้า ฟับนี่ฝึกกำลังแขนจ้าไม่ต่อยกับลูกค้าไอสัตว์ไม่ซื้อประกันกูไอ้เหี้ย
ทำไมถึงมาสายทำไมถึงมาสาย ทำไมถึงมาสาย
ผมไม่จ่ายจะกระทืบผมแค่ไหนผมก็ไม่จ่ายอย่าดึงผมอย่าพูดไปผมไม่จ่ายพี่ กินชาบูดีไหมไม่กินกินหรือไม่กินดี
หงอคงก็หงอคงเถอะเจอปะถังดัมเบลกูไอสัตว์เฮ้ยนี่อะช่อเฮ้ยนี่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 เอ็งใครเนี่ย
อ๋อคนตัดต่อครับพี่
อ๋อโอเคกำลังร้านเราโทษทนครับนี่
ทนมากๆครับซื้อเถอะครับทนมากถ้าย่องหนีผัวไปมั่วร้านลาบเงีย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 บ
คิดถึงบรรยากาศตอนเป็นจอมยุทธตอนนั้นเหาะเหินเดินอากาศ
ฝึกกลางทรงตัวเงี้ยอัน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 เงี้ยดอกแดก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 ถ้าผักชะนีแย่งของเซลล์เงี้ยจะหลบไปนี่ของกู
พลังของจอมยุทธนั้นอยู่ทุกส่วนของร่างกายโอ้โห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 ล็อกหลบ
เบาเบาแม่เบาเบาเบามันจะลอยไปดาวอังคารเลยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยฝึกกำลังแขนก่อนไปจ่ายตลาดจ้า
จะจ่ายตลาดไปต่อยกับใครเนี่ย อะไรวะจอมยุทธอยู่ทุกหนทุกแห่ง
ยังไม่เอากูลงไปอีก
ไขมันบนขาจงมาอยู่ตรงหน้าอกไขมันบนขา
จอมยุทธวิ่งไว
เฮ้ยเฮียนั่นโจรจับหน่อยเฮ้ย 99,900 อ๋อแกไม่มีแรงเลยกลับบ้างดีกว่าเงี้ยเงี้ย
อะไรวะน่ะขอบคุณคลิปจากให้เสียงภาษาไทยโดยฮาเกสตูดิโอ